พี่มาดาเดี๋ยว
มาทันพอดีเลยครับ
กันที่มา
กันที่มา
ช่วยหญิงด้วย
มาที่นี่ทำไม
พี่ฉันไหว้พี่นะคะฉันขอร้องพี่อย่าพาหญิงเพชรยาไปเลยเขาเป็นเมียของพี่มังคยอเขาไม่ได้รัก
กันที่มา แพทยาไม่ใช่เมียใครทั้งนั้นแพทยาคือคู่มั่นข้าเจ้าถอยไป
ฉันไม่ถอยไปไหนทั้งนั้นน่ะ
บอกให้ถอยไปไง
ฉันไหว้นะพี่นะฉันพูดกับพี่ดีๆแล้วพี่ฟัง
ไปกับข้า กันที่มา โถ่ย
พยายามเข้าขวาง
บอกให้ถอยไปไง
ฉันขอนะพี่ฉันพูดกับพี่ดีๆแล้วเขาไม่ได้รักพี่
ครับ
กันที่มาเจ้าอย่ามาเกี่ยวไปบอกให้ไปไง
พี่มาตา ในเมื่อฉันพูดกับพี่ดีๆแล้วพี่ไม่รู้เรื่อง ถ้าจะพาแพทยาไปแล้วก็ข้าส่งพี่กันที่มาไปก่อน
อย่าเจ็บตัวเหรอ
อ้อกูอยากเจ็บตัว
เอาแล้วพูดดีกันแล้วไรกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะโอ้โห ไอ้หนูอะไรล่วง
ถอยไป บอกให้ถอยไปไง อ๋อเป็นมวยเหรอ อยากเจ็บตัวใช่ไหม
นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
ไปอ้าวโอ้โห นี่ครับ พยายามหนีไปแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ อ้าวเฮ้ นี่ครับปฏิมาพยายาม นี่ครับ มังคยอไปไหนก็ไม่ได้นานครับด้วยความเป็นห่วงแพทยาครับ จึงรีบเดินทางกลับมาที่กระท่อมท้ายสวนของครู อ้าวเฮ้ เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาช่วยกันเลย โอ้โห หมดเฮ้ยเขาเป็นพระเอกหนูอย่าไปถีบเขาเออเฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ครับ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเรื่องนี้มันเลย โอ้โห เอาช่วยกันเอ้ย โอ้ เออหมดกันเลยเอาไปถีบไม่ได้นะเขาเป็นพระเอกนะเอ้ย เฮ้ย เออโอ้โห ล้มตายแน่กูว่าคุณ เออ นี่ครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เรา ดูที่ว่ากันที่มาจะปกป้อง ช่วยแพทยาได้หรือไม่ครับพี่น้อง ติดตามชมบทบาทจากนางเอกน้องน้ำเพชรพระเอกน้องบูพระเอกน้องเอฟครับเอาเลยครับ เฮ้ย เออเนี่ยจะขัดขืนยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออโอ้ โอ้ล้มไปเป็นท่าเลยเออ เสร็จ เฮ้ยเฮ้ย พอพออยู่พอสงสารมาลูกเออ เออ สงสงสารมันเออ เออ ครับ
อันนี้มึงสู้กูไม่ได้หรอก มีคนเขาฝากกูมากระทืบมึงเขาจ้างกูมาแล้ว
ใครวะ
เออ
กูไม่บอก
มา
นี่ หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ครับ โดนหมัดฮุกขวาของบัวขาวปอประมุขเข้าไปแล้ว
ไป โวยวายแล้วเถอะ
โอ้โห นี่ครับ ต้องถึงกับไหวเลยครับ